เดี๋ยวเราไปไล่ปลาล่ะอ๋อแพมันเป็นอย่างนี้นี่ที่ว่า วันนี้ข้างล่างมีลูกตะกั่วนะครับพี่ก็เจอปลาบึก เอาละครับเริ่มทำการไล่นะครับเดี๋ยวเราก็ช่วยด้วย เราช่วยว่าน้ำนะครับไม่ให้ปลามันออกมา
ปลาสร้อยนะครับ นี่ นี่ ปลาอะไรวะเนี่ย โอ้โหย อุ้ยใหญ่เว้ย ใหญ่เว้ยอึ๊บ โอ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาทำกิจกรรมสนุกๆกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมากันที่แม่น้ำภาชีนะครับแต่ว่าอยู่ฝั่ง อำเภอบ้านคานะครับ วันนี้เราจะมากันตรงนี้ ลำห้วยนะครับ แม่น้ำภาชี นี่ครับเรามากับเพชฌฆาตน้ำตื้นนะครับวันนี้ หาอะไรกินนะพี่ นี่ครับแม่น้ำ คือเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานี่ฝนมันตกนะครับ ดูรอยน้ำมันขึ้นมา ที่ขอบ ตลิ่งนะครับ คือระดับน้ำเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับ นี่ครับเพชฌฆาตน้ำตื้นของเรา วันนี้จะทำยังไงนะพี่
ก็ต้อง ตามสภาพหมายนะ ก็มองแล้วปลามันน่าจะอยู่ทั่วมันดำยิงไม่ได้น้ำขุ่น ก็ต้องกักอวนไล่ให้มันเข้ามาอยู่ในอวนเราอะครับ
อ๋อแผนคืออย่างนี้นะ
มันจะเป็นตามแผนป่ะไม่รู้นะ
มิงกะลาบา ลงไปพิสูจน์แล้วนะครับลึกไหม เท่า หัวล่างหัวบน เดี๋ยวแผนก็คือจะกักใช่ไหมพี่กักแล้วก็ปักอวนไว้ใช่ปะ ไปด้วยเราไปด้วย
เดินกลางๆอ่ะกลางตื้น
โอ้โห เย็นดีว่ะ ครับ เดี๋ยวเราจะเดินล่องไปข้างบนนู้นก่อนนะครับ นี่ฮะเราก็ไม่รู้นะครับว่าปลามันจะอยู่ตรงไหน เราก็กัก ซัวๆไป เฮ้ยตรงนี้กระแสน้ำอุ่นไหวเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนอัดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปไล่ปลาหรอ อ๋อแพมันเป็นอย่างนี้ วันนี้ข้างล่างมีลูกตะกั่วนะครับ ที่เราเจอปลาบึก เดี๋ยวเราก็ช่วยด้วย เราช่วยหว่านน้ำนะครับไม่ให้ปลามันออกมา นะครับเริ่มเดินไล่กลับเข้าไปที่นู่นนะครับ ที่เรากักไว้นะครับนะครับเฮ้ย อ๋อ นึกว่าโดนปลาฮะ
แล้วผมอ่ะพี่ อ๋อเหรออ๋ออ่ะ แหมกักไว้แล้วครับกักไว้แล้วครับ จะได้ปลาหรือเปล่านะครับสนุกนะครับเนี่ย อ๋อเหรอ เดี๋ยวดูก่อนปลาอะไรครับ เฮ้ยอะไรชนลักผมไม่อยู่ไว้น็อต เนี่ย
นี่
เหรอ
ปลาอะไรวะ จับก็ไม่รู้ปลาอะไร
ไหนพี่ เฮียปลาเก้าอ่ะ เย็ดเค เจอปลาเก้าน้ำจืดเขาแล้วครับ
นี่มาดำอย่างนี้หน่อยนะ
นี่ แต้มแรกครับ ปลาเก้านะครับ
ไม่เสียฟรีครับ
นี่ เฮ้ยมีลุ้นเว้ยมีลุ้นเว้ย
จะไล่ตีนไปดิทำไมกัน
มันเล็กเยอะๆพวกโยกโอ้โห
ลงไม้ออก
ตัวอ้วน
เออไอ้น็อตไอ้ห้ามึงอยู่เฉยดิ
เอาปล่อยไป
เอาบอก
มาแล้วนะครับ แต้มที่สองนะฮะ กับปลาตะกับไซยักษ์นะครับ
นะแห่ลงก็เริ่มมีตัวเห็นไหม
โอ้ยโดนอีกครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่เว้ยใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย
ก่อน
ใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย ไปน็อตลงไปดู แล้วขึ้นมาบอกกูด้วย
วิ่งเข้ามาข้างใน
เป็นไงน็อต
มองขอเพนอะไรเลยครับ
ไอสัตว์ดำไปไม่ถึง3 วิไอ้เหี้ย นี่
ไปเนี่ย
มาแล้วครับ
กลับ
มาตะกลับนะครับ
เป็นเงี้ยไปปล่อยบ่อนะ
แน่พี่ตัวใหญ่อะ
ไม่ใหญ่
แกอยู่เหรอ ลองถ้าตกอกตกใจ
บอกว่าอย่าผมร้องมันตัวใหญ่เหรอ
โดนไหมคุณตี
จับ
กำลังจับอยู่นะครับ
ผมไม่โดนเข้า
มึงออกมาไหมน็อตแห่เฮ้อเขาคาดไป
มันพันยังไงนะ
เน้นเอาไปปล่อย บ่อนะครับ
มันพันยังไง
ไปแกะดีๆดิ รอดนะรุ่นเนี้ยนะ ปล่อยบ่อ
รถกี่ตัว
พี่ไปปล่อยบ่อไว้เมื่อ2 ปีที่แล้วครับตอนนู้น
เหรอ
วันแห่ได้มา ฮะ
คนรู้จัก
ภาษาบ้านเฮา
เปิ้งเปิ้งนี่อะไรพี่ เหมือนปีไหม ไปครับย้ายหมายไปกักข้างหน้าต่อนะครับ ให้ดูผลงานใหม่แรกด้วยน็อต
ทำงานชิ้นแรก
นี่ โอ้โห
แว่นใจหายนะแว่นนะ แพงนะแว่นนั่นน่ะ
เพื่อเจอปลาบึกนะครับ ตรงนี้ เริ่มเหนื่อยแล้วครับเราเดินมากัน50 โลแล้ว นี่เราก็ล้อมเสร็จแล้วนะครับ หมายที่2ของเรา
มาให้ด้วยนะครับ นั่นแหละร้องให้ไว นะครับ
เฮ้ยติดแล้วเนี่ย
เฮ้ย
กินได้วะเนี่ย
ปลาซากปลาซาก
กินได้ปะ
ปลาเค็มด้วย
เออเนี่ยปลาซากพี่
ใหญ่เบ้อเลยเจ้ กินได้ปะไอ้เข็ม
ปลาซาก
ใหญ่อะ อุ้ยเหี้ยกัดปะวะ
มานี่ดิ
เฮ้ยกัดปะวะแป๊บนึง
ดูปลาเลยวะ นี่ครับปลาซากน้ำจืดนะครับ
ลก เรามีปัญญาเขาไม่มีปัญญามาว่าทำไมนะ
ไม่ได้รุ่นติดวนอยู่นู่น
นี่ติดอยู่นี่
มุดเข้ามาดิ มุดเข้ามา
นี่ ปลาสร้อยนะครับเนี่ยเห็นไหม มันพุ่งออกมานะครับแต่มันออกไม่ได้ ผมจะโชว์ skill การจับนะครับ ปั๊บ แน่ โธ่
ลูด
เร็วดิน็อต
แย่มาก
เร็วน็อตเร็ว โอ้ ผู้ชายคนนี้ชอบจับปลา <laughs> เดี๋ยวเป็นเรื่องอ่ะ
น้ำขับไป
งมไหมน็อต
เนี่ยนะลงได้ น่าเฮ้ยลงได้
เฮ้ยตื่นเต้นว่ะ ติดแล้วนี่ ใหญ่อ่ะกินนะ โอ้ โอ้ยโอ้ยนี่โทรฟี่ของวันนี้เลยครับ <laughs> โอ้โห คือฮาละ โอ้โห นี่ที่ตรงเท้าผมตัวนึง ใหญ่อยู่เหมือนกันนะ
ได้เลย
นี่ตรงต้นนั่นแหละนั่นแหละข้างล่างกลับมา
ครับ
ข้างไปข้างไว้น่าจะ
กับอ้วน นี่อ่ะเห็นไหม โอ้บอกเลยใหญ่ใหญ่สุดในวันนี้แล้ว
กลับอีกแล้ว
ว้าวกับใหญ่อีกแล้ว นี่ ดูเพื่อนๆดูสักก่อน ดูสักก่อน ได้หลายโลอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูตอนทีเดียว ไม่เจอปลานิลเลยนะ
ใช่
ได้ยกขึ้นกันนะโอ้ย นี่ใหญ่เว้ย
แซมเอาตัวนี้
ครับใหญ่เว้ย
แซมตัวนี้
อยู่นอกนั่นเหรอ
นี่ฮะใหญ่เหมือนกัน ทำอะไรพี่เบ้ง อ๋อล้วงอยู่ โอ้ตะกัดเยอะเว้ยมงเนี่ย ไปครับ นี่ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูปลากันนะครับว่า เราจะได้ปลากันเยอะไหม นะครับ อึ๊บ โอ้ย นี่ครับ ได้ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับเนี่ย ผมหนักนะพี่เนี่ยประมาณหลายโลอยู่นะผมว่า
หลายอยู่นะ
เพอๆจะเป็น10 โลเอานะครับเนี่ย
ไม่ถึงอะ
เหรอเวอร์ไปเหรอ
พี่กะเอานะ
ประมาณกี่โลอะพี่ว่า
6-7 โลได้
6-7 โลนะ ครับก็ พูด ก็
วันนี้ก็ เย็นมากแล้วนะครับ แล้วกลับไปก็กะจะไปทำ เมนูกัน นะครับผลงานวันนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้นะครับ กักปลาทั้งหมด สามที่นะครับ ดูครับผลงาน
อย่างแน่นอย่างแน่นโอเคครับ
ส่วนมากเป็นพวกปลาตะกับนะครับ แล้วเป็นพวกปลาสร้อย
ปลาตะกับเยอะนะ แล้วก็ปลาสร้อยนะครับปลาตะกับไซส์สวยๆนะครับ
ปลาตะกับเยอะ
โอเคครับแล้วไปพบกันใหม่
ไหนก็ฝากเพื่อนๆให้กำลังใจกันด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ติดตามช่อง
โอเค
ฟู๊ดฟิชด้วยนะครับ
พูดฟิต
ขอบคุณมากครับผม